เช็คสามเช็คแล้วมันไม่มี
แต่ละหอหน่อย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 
หลบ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 
แม่งอื้อเลยอ่ะ อย่าอุ้มกูเลยกูขอร้องละ เออ
โทรถามใครก็ได้พี่พลอยได้มีเบอร์พี่พลอยปะ
มึงเอากูไปปะเออมึงหาคนอื่นดีกว่า
โทรเลย
คนอื่นดีกว่าคนอื่นดีกว่า
เมื่อกี้อาวันชนผมกระเด็นเลยอ่ะ
ฮะ
ม้วนไปซะสามรอบอ่ะ
อาวันชนมึง
พูดยังไง
ชีวิตมึงก็เศร้าเหมือนกันใช่ป่ะ
นั่นแหละไอ้สกอตเหมือนกันอีกหนึ่งตัว
ไปละเจอกัน โอ้โหพ่อมึงอื้อเลย เย็ดแม่
ครับ
เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวพลอยวางให้เดี๋ยวข้างบนพลอยวางให้อีกมาโคบพลอยหน่อย
แม่
ขึ้นมาข้างบนหน่อยขึ้นมาโคบพลอยคนนึง ประตูมันไม่ได้ล็อกประตูมันไม่ได้ล็อกอ่ะ ข้างบนประตูไม่ได้ล็อก
ชั้นสองมีคนนึง
ชั้นสองมีคนนึงเอาดิเอาดิ
ห้องน้ำ
คนนึง พี่ชั้นสองพี่
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
คือดูชั้นสามผมปะ
ไปดิไปดิไปคบเพื่อน
ค่อยๆค่อย
เอ้ยชั้นสองปล่อยแล้วสองคนก็น่าจะอยู่แล้ว
เย็ดแม่
เฮียพวกเฮียนี่ไม่ได้เก่งเฮียอะไรหรอกไอ้เหี้ย
เขาชงเชงชงเชง
ออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้วภาพไม่ตรงวิ่งออกไปแล้ววิ่งออกไปแล้ว แล้วภาพไม่ตรง
อย่าเพิ่งข้าม
ตรงภาพไม่ตรงภาพไม่ตรง ไป
ขึ้นไปเช็คชั้นสามกันปะ
เช็คสามเช็คแล้วมันไม่มี
แต่ละหอหน่อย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 
หลบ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 
แม่งอื้อเลยอ่ะ
หลบหน่อย
แม่งอื้อเลยสัตว์
หอไม่ได้
เอาไปอีกเอาไปอีกได้หนึ่งศพได้หนึ่งศพเอาไปอีก
ไอ้เหี้ย
ห่อศพมันหายไปไหนวะ
เข้ามาโดนอุ้มเลยสัตว์
ห้องน้ำด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ในพุ่มอ่ะในพุ่มเช็ค
เข้ามาโดนอุ้มเลยไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย
เอาไปอุ้ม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 
นัดไปเอาศพมาดินัด
เอาไปอุ้มดิ
ทีสิบเอาศพดิ
มาแล้วตำรวจมาแล้วรีบไปชนรั้วไป
เย็นไอเย็นเอาไปก่อนเอาใครก็ได้เอาไปก่อนเนี่ยคนเนี้ย
สกอต
ชนรั้วออกได้นะชนรั้วออกได้
ไอ้ไม่อุ้มศพอ่ะอุ้มไปดิ
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยไม่ต้องเกี่ยงกันอุ้มไปหน่อยเขาก็นอนแห้งอยู่หน้าบ้านอ่ะ
ขึ้นรถมา ใครชนรั้วหน่อยพี่พอใครให้ใครชนรั้วหน่อย
พี่บอกเด้อตำรวจมาแล้วเด้อกดล็อกรถดิพี่
อยากไปไหนดีอะไปเรเบลปะ
ไป
โทษครับโทษครับ
เฮ้ยอันนี้รถใครไม่รู้ไอ้มั้ง
ไปรีบไปรีบไปเอาไปทิ้งบ้านก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ บ้านเรายังไม่ได้ทำรั้ว
เราต้องลากเว้ย
ไปเลยเล่นเข่าเลย เล่นได้ปะ
ได้กันเลย
เดี๋ยวให้เดี๋ยว
โป๊กโป๊กโป๊กบอกว่าเราอุ้มอยู่ศพนึงโป๊กบอกเพื่อน
อย่าเอากูไปไว้ในบ้านเลยนะเบื่อไอ้เหี้ย
บอกว่าถามเขาว่าเอาศพไปไหนถามด้วย ถามเยอะๆเลยนะ
เอาโอ้สภาพอะอย่าเล่นข่าวเลยเชื่อกูดิ ไอ้เหี้ย
ลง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  รีบขึ้นนะรีบขึ้นนะ ขึ้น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 นะ
ไม่เหมือนเท่าไหร่วะ
เป่าอะไรกระเป๋า
ขอบคุณไม่ใช่อิสระครับตอนต้องการมาเป็นเดือนแรกที่แล้วเข้าสู่ครอบครัวของผมนะอยู่ด้วยกัน
149อย่าชวนกูคุยเยอะ
ขอบคุณครับ
แม่จะกิฟกล่องให้
149จำไว้อย่าชวนกูเยอะ
ชวนกูเยอะเข้าใจไหมสมาธินิดนึง
มันจะบดบอกไม่มีถัง
นัดถามให้หน่อยรวมไหน เราอุ้มอยู่อ่ะถามเลยถามเลยเร็ว เฮ้ยเฮียเดี๋ยวตก
อย่าอุ้มอย่าอุ้มกูเลยกูขอร้องละ
ลงไอ้นัดลง
เออ
โทรถามใครก็ได้พี่พลอยได้มีเบอร์พี่พลอยปะ
มึงเอากูไปปะเออมึงถามคนอื่นดีกว่า
โทรเลย
คนอื่นดีกว่าคนอื่นดีกว่า
ขึ้นขึ้นด่วน
คุยเถอะ ว่า
ฮัลโหลพี่บอย ให้รวมไหนอะพี่
บอกผมอุ้มอยู่อ่ะ
ผมอุ้มอยู่อะให้รวมไหนอะ
ไม่ใช่บอกซีวิตที่ไหนบอกไอ้นี่ที่ไหน
ใจเย็น
service อะพี่บอย service อะ service ที่ไหนอะ ผมไม่ได้ยินเหรอวะ นี่พูด
ๆใจเย็น
ลากไปเรื่อยๆก่อนลากไปเรื่อยๆก่อน
เออเวลาอุ้มอะไม่ต้องรีบไอ้เหี้ย เห็นไหมเนี่ย มาเลย อุ้มกูได้แป๊บนึงมาแล้ว
ออกมานะ ข้างหน้าคันหนึ่ง
นัดถามพี่พลอยหน่อยเดเบลได้เปล่าตอนเนี้ยด่วนเลย ด่วนเลยด่วนเลย
เลเวลไปเลเวล
นัด mark ดิด่วน ด่วนด่วน
อยากไม่แตก
ชนแม่งเลย
เออเอาดิ เอาแม่งเลย
เหินได้เหิน
อาวันชนนะ เลเบลใช่ปะ
เลเบลเลเบลเลเบล รีบไปรีบไป
แตกพนาแตก ไม่น่าทันว่ะผมว่าน่าเข้าเลเวลก่อน มันยิงคนไม่ตกไม่ใช่เหรอวะ
ซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย
ลงเลยลงเลยลงเลย
เย็นแน่ มันก็ดูไม่เยอะนะวันเนี้ย แค่มันเยอะกว่าเรา
มีใครจะอุ้มต่อป่ะครับ
เองอะไรดีแล้วน่าจะเกมง่าย <laughs> ไอ้หนุ่มไอ้ยี่โลกใหญ่เลยนะเว้ยมันโลกมากเลยอ่ะเขาไม่เคยอุ้มเหรอ
ทิ้งเอาศพมา
เออนี่คนนี้ขับแท็ก
ฮัลโหล ก่อน โน่นขึ้นไปกับพี่บ๊อบเลยก็ได้
เอาศพให้พี่บ๊อบเอาศพให้พี่บ๊อบ
โน่นโน่น
วาง
นู่น
วางแล้ววางแล้ววางแล้วครับวางแล้วครับวางแล้วครับ
พี่บ๊อบอยู่ไหนอ่ะ
เห็นไหมไปรถไอ้บ๊อบอ่ะรอบนี้
ไปไหนแล้ว เอามา
วางผมวางศพแล้วนะ ตามมาตามมาแทนตามมาตามมาตามมาตามพี่บ๊อบมา
อยากไปด้วยเหรอ อยากมันก็ขึ้นมาอ่ะ
ไปเลยพี่
โคกให้กูด้วยด้วยกัน คนที่อยู่เนี่ย
เมื่อกี้อาวันชนผมกระเด็นเลยอ่ะ
ฮะ
ม้วนไปซะ3 รอบอ่ะ
อาวันชนมึง
โอ้ยเนี่ย
ไม่ได้เก็บพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมแค่ไอ้นี่ค้อนบวก2ไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ย กูจะรู้อ่ะ
เป็นเคสเพิ่มนะเวลาคามาล่า
ว่า ฮัลโหลว่า
คือถือเทตอนเฮาหูสึกดีแต่เพิ่นไปบ่ได้ลาจากยา
โอ้ยเฮียมึงมาสุนทีเฮียอะไรตอนนี้เนี่ยไอ้สัตว์
พี่บ๊อบเอากล่องไว้พี่
แต่ถ้ากูโดนลิขสิทธิ์นะ
มีอยู่ครับ
แต่ถ้ากูโดนลิขสิทธิ์นะไอ้สัตว์ เดี๋ยวจริงมันกินอย่างมาก็ดู
ไป ว่าได้จานจากยา
อันนี้ศพใครอ่ะ
ไม่รู้ แต่น่าจะมีอาวุธทั้งหมดที่ห่อมา
ศพในบ้านเหรอพี่ไม่รู้ศพใคร
มีบอยมี ชมพูในบ้านอีกหนึ่งศพ แล้วก็คนที่เพิ่งเข้าประเทศมาอีกหนึ่งศพสี่ศพอะสี่เคสแต่ชมพูรอดไปละหนึ่ง น่าจะเหลือสาม พี่บอกรักเชฟหน่อยว่าเรเบลว่างตอนนี้ สามารถเข้าได้ จะมากันได้จักกันจริงเหรอถ้าส่วนค่าปรับรวมๆ2คนนี่25,000นะเอ้ย22,000เลยนะ
ชิวพี่ รอบเดียวก็หมดแล้ว
ชิวคำๆค่าปรับก็ค่าปรับอะนะ
ค่าปรับความสนุก โอ้โหพี่
ฝั่งกูได้เสียงหอป่ะดูว่า
เดี๋ยวผมช่วยดูฮอมาฮอมาพี่ฮอมา
ไปนะมา
ฮอมาฮอมา
แค่ขับผ่านมาแล้ว แล้วบินผ่านแปลว่าอยู่แถวนี้แน่นอนเลย
ผมเห็นบอกเพื่อนผมบอกแท็กดำไล่มั้งพี่ไม่รู้ได้ตามมาป่ะเห็นบอกอยู่เลเบลแท็กดำแท็กใคร
จะมารถแบงกิ้งดีจริงๆคันนี้
ถึกป่ะพี่ถึกป่ะ
ถึกอยู่
ที20ผมแม่งไม่ไหวแม่งไม่ได้จูนมา
ซ่อมทีนึง
แม่งเอ้ยโคตรสวย เข้ามาตัวอุ้มเลยสัตว์อย่างซึมอ่ะ
พอได้อยู่ปะ
แบบ ไม่ไล่แล้วพี่ไม่ไล่แล้ว ไม่เห็นแล้วพี่
ผมไปเคสอุ้มพวกมันเลยก็ได้ ไปเจอที่บินกลับแล้ว
เคสในบ้านน่าจะได้สัก2-3เคสมั้งพี่ตอนเข้าบ้าน2เคสได้อยู่มั้ง
ใช่
แล้วก็มีเคสที่เพื่อนเอาออกไปประมาณเคสนึง แล้วก็เคสเปเคสประมาณนี้4เคสอะรวมเปด้วย
ต้นไม้ ต้อม
พี่บ๊อบเลขอะไรพี่
มาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
พี่บ๊อบเลขอะไรพี่
95
โอเค
สู้ยากกว่าคันนี้รถเขาอะ ไม่ของจริงจากคันนี้ เท่าไหร่วะ2 ล้านปะ
อยู่ละ
หายแล้วพี่ C8 มันวิ่งเขายากไม่ใช่เหรอ
สปอร์ต สปอร์ตเขาที่ไหนเขาวิ่งเขาอะไร
ใช่ ฮอมาด้วยพี่รอบนี้ฮอหมอ
ไอ้เหี้ยแดง
หายแล้ว
กับใครอยู่วะน่ะเหี้ยขับสูง
ไม่รู้ว่ะ
เดี๋ยวเพิ่งอยู่เฉย เฉย
เฮ้ย ไม่รู้ว่ะ กูจะรู้อ่ะไอ้สัตว์เอ้ย กู ไอ้เหี้ยเกิดสำลักไอติมกันดู โอ้ย ไอ้เหี้ย เอาฮาไปไหนวะ
เอาอะไรศพเหรอ
เออไม่เอาเออเอาถุงศพไปเลขอะไร
มีแล้วเอาเก็บก่อน
โซมีถุงศพป่ะโซ
เอทากะ
เลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรเลข
ไอ้เหี้ยดูจากทรงหน้ากูเหลือเคสเดียวแล้วแหละ
175ค่ะ
เดี๋ยว
โอเค
อ้าวเหลือสองเคสเหรอ
นะสามเคสอีกเคสหนึ่งออกไปแล้ว
มีน้ำมันป่ะไอ
อีกเคสหนึ่งออกไปแล้วบ๊อบแล้วก็เคสสกอตอุ้มอยู่อีกเคสหนึ่งนะสี่เคส
ใครอุ้ม
ถ้ามีปืนนะได้อยู่
ขึ้นไปได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไม่น่าลง
เพื่อนใจเย็นใจเย็นล็อกแขนเปล่าโอเค
ครับ คือเราวะ มันจะออกพี่
แป๊บ
มีศพ
ลงหน่อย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 ใครยิงก่อนลงอ่ะ
ชนไปเลยหมีชนไปเลยชนไปเลย
ไปเลย
ระวังระวัง
ไปเลยไปเลยหมี
แซมเราเพื่อน
ไปไล่บัมไอ้นี่ได้ JK หน้า
ไปไล่บัม JK หน่อย
ต้องเอาศพออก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 เร็วๆด่วนๆอย่าให้ตำรวจบุกอย่าให้ตำรวจบุก
เอาศพออกมา
เหี้ยอะไรไม่รู้
ใช่
ได้
ผมพูดเพื่อ
อ่ะ มันไม่ได้มีเวลามันไม่มีเวลาเหรอวะ
ไม่มีขอ
เฮ้ย
เอ้ยครับ
ไอ้เหี้ย
ตกใจมึงแหละ
มึงขับรถเหี้ยอะไรมึงวะ
ก็โผล่มา
แล้วพาเสี่ยวด้วย
จริง เกมแน่นอนเลยตอนนี้มันจะ
กูว่าแน่นอนทางนี้ด้วย
เท่าไหร่
โอ้ยเหลือ10 นาทีเพื่อนไม่ถึงด้วย7 นาที
บวก
สีฟ้าแล้ว
ฟ้ายัง
ฟ้าแล้วฟ้าแล้ว
โอ้ยตอนนี้มีแมวกวนเท้าน่ะหนักเลยอะไรเหรอ
พี่ครับตี
ไปช่วยดิไปช่วยดิไปช่วยปั๊มเพื่อนดิไปดิวิ่งไปอุ้มอยู่ ไป
ไม่ให้น้องไปด้วยแล้ว
เอาเดี๋ยวเจ็บเพื่อน
ดูก็รู้ไอ้เหี้ยว่าน้องอยากอยู่กับมึง มึงฟังเสียงมันดีพอมึงบอกว่าไล่ไปปุ๊บโอ้โหเคพี่เคเคเคน้ำตามันจะไหลอยู่แล้วไอ้บอส
ถูกด้วยแหละ มันเป็นตัวหมัดเปล่าไง
อ๋อ
ได้ให้มันไปไล่ชุบดีกว่า อุ้มแน่นอนเลยว่ะไอ้เหี้ยเสียวว่ะ
อ๋อเราแล้วนะ
เบคอนไหนวะเนี่ย
อ๋อเรานักนายสัตว์
ไม่หมายถึงไอ้เนี่ยที่ไปตุไฟเลเบลเมื่อกี้นะไม่เห็นอ่ะ
ตรงไหนมีไฟด้วยเหรอ
ก็คือสนามบินน่ะที่เพื่อนมันที่มันบอกเนี่ยที่มันบอกน้องที่มันบอก
เชื่อว่าแบบไปนิดหน่อย
ไม่ผมคิดว่าโดนอุ้มแน่นอนเลยถ้าไฟแพ้หรือไฟไม่แพ้อะไรเงี้ยถึงเหลือทั้งคู่เงี้ย อาจจะแอบห่อไปเงี้ยถ้าโดนอุ้มแน่นอนเลยลุ้นๆอยู่เนี่ย
เห็นจำนวนคนมันก็น่าจะอื้อนะพวกมึงนะ
พอๆกันนะช่วงนี้ เปรียบมันเนี่ยบอกเลย7 นาที
ไม่เรียม6แล้วเนี่ย5แล้ว ไอสัตว์มึงอุ้มกูมาเป็นวันแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยอุ้มมาตั้งนานแล้วจะโกหกทำไอ้เหี้ย
คนอุ้มนี่ไม่เหนื่อยจริงนะไม่แบบต้องขับตลอดเวลาไอ้เหี้ย
เออมาตีอย่างเดียวไม่อุ้มเลยนะขับไม่ไหว
แต่ถ้าตีอย่างเดียวมัน ไม่ต้องคิดอะไรนะตีอย่างเดียวเดี๋ยวก็ตีเออ ถ้ามีคนสั่งด้วยนี่คือชิลจัดเลย เราไม่ต้องคนสั่งเองอะ หนุกเลยนะ แค่ทำตามที่เขาพูดนะ
ใช่ แต่มึงเป็นคนสั่งเลยใช่ไหม
มันเลยเหนื่อยด้วย เนี่ยกูเป็นทุกอย่างเลยอะ
เป็นหัวหน้าก็อย่างเงี้ยเว้ย
กัดฟันสู้หน่อย
เดี๋ยวมาดูดิแป๊บ
ได้ยินป่ะเมื่อกี้เนี่ย
ได้ยินป่ะ
เอาเพื่อนกูขึ้นมา
ใช่หรอมีคนเจอ
เออคนเจอ
นี่แต่รถแม่งโคตรโกงอ่ะกูบอกให้
เจตี้อ่ะไม่มันวิ่ง
เท่าไหร่
เขาอ่ะ
เท่าไหร่
1.7 ล้าน
1.7 ล้านเลยเหรอขายมีขายปะหรือว่าเป็นรถประมูล
ฮะรถขาย แค่10 คันในประเทศแต่งอีก1.5 ล้านรวมไปเสร็จ3.2 ล้าน
ไม่ไหวว่ะ ถ้าเกิดอยู่ที่ประจำก็ไหวอยู่อ่ะจริงนะ
ใช่ใช่ แต่เมื่อกี้เจตตี้มันมาเว้ยแล้วก็พูดว่า เอาเพื่อนกูขึ้นมา จำมันได้ไอ้มันเป็นคนบัฟกูไอ้ที่
ไอ้บอยบอกว่าอะไรวะพวกมึงเกลียดมันเหรอไอ้บอยอ่ะ
ใช่
ไอ้บอยอ่ะ
ไม่นะ
ใช่เหรอ
ไม่เฉยๆอะ ผมก็เคยอยู่เนี่ยแหละ ผมก็เคยอยู่กูแล้วกูก็ เห็นมันทำของจีเหล็กวันวันว่าวันวันมันจีกับเหล็กอ่ะเออ เราก็เลยแบบดันสนับให้มันอันนึง เออไอ้เหี้ยดันไม่ถึง1 อาทิตย์มันได้แล้วใช่ป่ะไป JK ไม่ถึง1 อาทิตย์เออจบจาก JK ไปปุ๊บแม่งไปเลยไป JK เลย ใกล้หรือยังอ่ะ
ใกล้แล้ว38 วิ
เสียดายแหละเสียของเสียดายคนอย่างมันแล้วก็ของที่มันดันให้มันนั่นแหละ
อ่าฮะเข้าใจอยู่
คือแบบ
อารมณ์แบบเราให้ใจใช่ป่ะประมาณนี้
เออเราให้ใจอ่ะไอ้เหี้ยใจแม่งอยู่กับเราแน่นอนเราก็เลยดันอาวุธให้มันอ่ะมันจะได้มีของมาเล่นกับเรา แต่แม่งก็ไปโน่นก็เลยแบบ ความรู้สึกนิดนึงแต่ว่าโอเค ถ้ามันเลือกทางเดิน
เราทางเลือก
ก็ไม่อยาก แต่ก็แค่ไม่อยากให้แบบว่าเออมึงเคยอยู่จุดนี้ไม่อยากให้มาบัฟอะไรเงี้ย
เข้าใจ ชีวิตมึงก็เศร้าเหมือนกันนี่หว่า
นั่นแหละไอ้สกอตเหมือนกันอีกหนึ่งตัว
ไปละเจอกัน
โอเคโอเค
หมอมีข้าวไหมหมอมีข้าวไหม หมอมีข้าวไหม
ก่อนถ้าเก็บอาวุธหมอจะให้ข้าว
ผมควักตอนไหนเนี่ย766ครับ
ได้ครับหมอขอทำหน้าที่ก่อนนะ
ได้ครับ
อันนี้เคสหมดเลยไหมอ่ะ
หมดเลยครับ